ค่ะ มัจฉาพาเพลินค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง ก็คือว่าอ่า วีซ่าผ่าน วีซ่าผ่านทำไมเราติดตม.คือเริ่มแรกเอาจากประสบการณ์ของของมัดก่อนนะคะว่าเอ้ยตรงที่ทางออกเครื่องบินนะคะ ยืนรอกับพนักงานเขา มันก็ยืนแล้วก็เงอะเงอะงะ เอ๊ะทำไมพี่เขายังไม่ออกมาสักทีนะคะ รอประมาณห้านาทีได้นะคะ พอพี่เขาออกมาแล้วก็ มัดกะยานมันก็อุ้ยฉันจะต้องทำอย่างไรดี ฉันตื่นเต้น ฉันได้มาเหยียบประเทศรัสเซียนะคะพอออกมาแล้วก็ย่างไปปกติก็ต่อแถวนะคะ ต่อแถวคนละแถวนะคะ พอต่อแถวเสร็จมันก็ไม่ได้เตรียมเอกสารออกจากกระเป๋านะคะ ที่จะยื่นให้เขาดูนะคะ มันก็ยื่นแต่พาสปอร์ตให้เขานะคะพอยื่นไปแล้ว เขาก็เลยถามมาเป็นภาษารัสเซียว่า คุณจะไปลงที่ไหนนะคะมันก็งงงงมากเลยนะคะ มัดงงแล้วแบบนี้ แต่พี่อีกคนหนึ่งอ่ะแกผ่านเข้าไปแล้วตมไม่ถามอะไรสักคำนะคะ แต่เขามาเจาะที่มัดนะคะ มัดงงแล้วตอบยังบ่ได้เงอะเงอะงะเริ่มตกใจนะคะ สติบ่มีนะคะ เขาก็เลยดึงตัวมัดกลับมา พอดึงตัวมัดกลับมา มัดเป็นคนสุดท้าย เขาก็เลยปิดประตูเลื่อนลงมาขังมัดเลยนะคะ มัดก็เลยแบบตกใจแล้วก็เรียกพี่เขานะคะ ก่อนที่เขาจะปิดประตูนะคะ พี่ก็พี่กลับมาก่อนมัดไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาก็แบบ ยืนยืนงงนะคะ แบบตมก็เลยเรียกพี่เขากลับมาด้วยกันอ้าวคุณมาด้วยกันใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ พอมาเสร็จนะคะ เอาแล้วค่ะ เน็ตมัดก็ไม่มีอีหยังกับบ่มีนะคะ เอ่อพอเราจะเชื่อมต่อ เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi Wi-Fi เขาก็บ่เปิดนะคะ แล้วทีนี้ก็ตกใจมากก็พี่เฮ็ดจังไดล่ะ แล้วพวกเจ้าหน้าที่เขาก็มายืนชุมนุมกันนะคะ มายืนชุมนุมกัน เขาก็พยายามถามมันนะคะว่า คุณจะไปลงที่ไหน เขาก็ถามภาษาอังกฤษอีก เขาถามภาษาอังกฤษ คุณจะไปลงที่ไหน เริ่มแรกให้บอกเขาตามที่เรา ลงในเอกสารไว้ พี่เขาลงที่มอสโก เขาก็งงสิคะว่าลงมอสโกทำไมมาลงอยู่ที่เมืองนี้นะคะ ซึ่งมอสโกกับเมืองที่เราลงมันไกลกันมากนะคะ พี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่า โดนติดทั้งสองคนเลยค่ะ โดนเข้าห้องเย็นค่ะ พอเข้าห้องเย็นมัดกระสั่นนะคะ พี่น้อง มาตกใจคือสีหน้าคนเรามันจะเปลี่ยนเลยนะคะ พอเราตกใจสติไม่มีมัดก็ เขาก็ถามเป็นภาษารัสเซียอีกค่ะ มันก็ตอบไม่ได้ เขาเอ่อพี่มันก็เลยบอกพี่คนนึงว่า พี่ที่มาด้วยกันนะคะ ว่า พี่โทรหาโทรหาน้องที่เขามารับเลย จะมีผู้จัดการมารอเราอยู่แล้วนะคะ เขาถามเป็นเราเป็นระยะระยะว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ฉันมาถึงสนามบินแล้วนะทำไมคุณ อยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะทำไมยังไม่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้พี่เขานะคะ โทรไปหา ผู้จัดการ เพราะว่าพี่เขาได้ซื้อ ได้ซื้อไอ้ซิมที่เดินทางทั่วโลกนะคะ ซิมตัวนี้ดีมาก ถ้ายังไงซิมตัวนี้ดีมากนะคะใช้ได้ถึงสิบห้าวันนะคะ ซึ่งเราไปซื้อที่สุวรรณภูมินะคะเขาจะมีซิมขายเดินทางทั่วโลกนะคะอันนี้ดีที่สุดนะคะถ้าเราจะเดินทางมาเมืองนอกนะคะ แล้วทีนี้ก็โทรหาผู้จัดการ ก็นั่นแหละค่ะเขาก็ยังถามเราอยู่ดีนะคะว่าคุณจะไปลงที่ไหนคุณจะไปพักกับใครคุณจะไปอยู่กับใครซึ่งเราไม่ได้เตรียมตัวตรงนี้มาเลยนะคะถามแค่คำถามเดียวแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวนะคะ คือมัดอ่านอ่านในเอกสารแล้วอ่านใน จดหมายเชิญแล้วนะคะว่าเขาจะให้เราไปอยู่ที่ไหนแต่มัดไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลยนะคะประสบการณ์ครั้งแรกนะคะประสบการณ์ครั้งแรกนะพ่อแม่พี่น้องว่า เฮาสิเดินทางไปต่างประเทศนี้หนึ่งเราต้องรู้เลยเลยว่าเราจะไปพักที่ไหนเราต้องหูเจ้าของแล้วนะคะไปพักกับไผไปพักอยู่ไสนะคะบ่แม่นว่าตอบหยังเขาบ่ได้นะคะติดตมนะคะ กรณีแรกเลยนะคะ แล้วบัดที่นี้มัดกะ ให้พี่เขาโทรไปโทรไปเขาก็เลยคุยกันเป็นภาษารัสเซียกับผู้จัดการของมัดนะคะ คุยกันแล้วเออเขาจึงได้ยอมปล่อยเขาถึงได้ยอมปล่อยเราสองคนนะคะ จนทีนี้ก็มัดก็เริ่มผ่อนคลายแล้วเจ้าหน้าที่เขา ก็เริ่มผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายลงแบบเออถ้าคุณอยากไปอันนวดไปสปาที่โรงแรมฉันคุณก็ไปนะคะดิฉันจะอัน บริการ นวดสปาฟรีนะคะเราก็เว้าไปนะคะแต่ที่ไหนได้ก็เขาก็เสียตังค์นั่นแหละค่ะแต่นางไม่มานะคะเพราะไกลมากนะคะเดินทางประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงได้นะคะ เขาก็ดีนะคะเขาผู้จัดการมารับก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เราเป็นอย่างดีนะคะต้อนรับนะคะกินทั้งรถเลยเพิ่นว่าคุณกินทั้งรถเลยคุณเล่นโทรศัพท์ได้เลยที่ไหนได้แบตมัดหมดนะคะ Wi-Fi กับบ่มีนะคะพี่น้องสิติดต่อไผกับบ่ได้นะคะอันนี้ข้อสำคัญเลยนะคะถ้าคุณสิเดินทางไปเมืองนอกนะคะ ซื้อไอ้ซิมการ์ดที่เดินทางระหว่างประเทศต่างประเทศไปเลยนะคะพี่น้อง ประมาณ เก้าร้อยบาทนี่แหละค่ะพี่น้อง มันใช้ได้สิบห้ามื้อเราจะสิได้ติดต่อทางบ้านเราได้ว่าเราเดินทางปลอดภัยเด้ออีหยังประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นประสบการณ์แรกของมัดนะคะที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะตื่นเต้นค่ะวีซ่าผ่านแต่ ทำไมติดตมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้มัดด้วยนะคะ